สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบีสูนะทุกคน มาเจอกับ EP แงวปั่นป่วนนะครับ ปั่นป่วนมากด้วยแค่นั้นเลย มาเจอกับ เอ้ย มาเจออะไรวะ มาตอน 2.4 แล้วนะทุกคน วันนี้ผมได้ทุนมา 555 นะ 555 นะเขาให้ผมมานะทุกคน ดูดิว่าวันนี้ผมจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่า แต่ผมขออนุญาตเริ่มที่ bet 5นะครับ เริ่มที่ bet 5 30 ไม้ไปเลย ลองเซิงอ่ะทุกคน ลองเซิงมาแล้ว ลองเซิง อุ้ยเดี๋ยวผมจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่านะ จะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่า ขอแบบว่า 2-3 หมื่นนะ แบบว่าเบาๆเบาๆพอ เอ้ยไม่ได้ดิทุกคน อันนี้ผมเป็นทุนที่แบบว่า ยังไงอ่ะ ผมปั่นให้ ผมลืม ผมปั่นให้นะ เป็นทุนที่ผมปั่นให้นะทุกคน จะเอา 2-3 หมื่น คิดว่าเป็นยูทตัวเองนะ โอ้ย ถ้าเมื่อกี้ผมนึกไม่ทันนะ คนนี้น่าจะได้ไปอยู่ 2-3 หมื่นนะทุกคน เฮ้ย ดอกนี้เข้ามาแล้ว 4 ตัว ดูดิมันจะคูณให้ผมไหมทุกคน แบบแตกร้อยแตกล้านสักที โอ้โห นี่ไง คูณจริงด้วย คูณ3นะครับ บวก1ไม้ คูณ3 ก็แย่แล้วกิเลน มันจะขึ้นยากขึ้นง่ายเนี่ยทุกคน ผมไม่ค่อยมาเล่นเวลานี้ด้วยนะครับ มาเล่นตอนตี 4ผมไม่ค่อยเล่นด้วยนะทุกคน เสียวเสียวแอบเสียวอยู่นะ เขาแบบว่าเล่นแบบว่าเลขนำโชคกันทุกคน เล่นแบบเลขนำโชคแบบ555นะ อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย บวกสวยคูณ13แล้ว คูณ13แล้วมันจะคูณ มันจะแตกให้ผมเท่าไหร่ ถ้ามันจะเข้าหรือเปล่า ประเด็นน่ะคือมันจะเข้าให้ผมไหมแค่นี้เลย เนี่ยผมแบบยังไงอะ รู้สึกแบบแม่งๆเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจะไม่แตกนะครับ รู้สึกว่ามันเหมือนจะมันจะไม่แตกสักทีอะ ขอแบบว่าตอนเบ็ดลงเบ็ดล่อยอย่างเงี้ย แต่ผมจะไม่ซื้อนะครับ ผมบอกเลยผมจะไม่ซื้อนะ แล้วแต่ผมจะหาสูตรอันนี้มาให้นะทุกคน สูตรแบบกิเลนอะไรเงี้ย ผมหาสูตรสาวถ้ำให้ทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกิเลนละ เป็นตาของกิเลนละ เฮ้ย เมื่อกี้มันเข้าฟรี ผมขออนุญาตขยับ bet เลยดีกว่า เป็น bet 10นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีทุนนะ ได้กำไรมาประมาณ108 100เท่าไหร่ 130 กว่านะ กำไรมา130 กว่า โอเคอยู่นะ แบบว่าน่าจะมีสิทธิ์แตกร้อยแตกล้านอะไรประมาณนั้นน่ะ เฮ้ย ขอโทษนะทุกคน ถ้าแบบว่าผมคุยแบบไม่สนุกนะ ตอนนี้ผมนั่งไม่ถนัดอะ รู้สึกว่านั่งไม่ถนัดเลยอะ กล้องมันแบบเบี้ยวๆอะ ผมเลยต้องนั่งอย่างนี้นะ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยนะทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมมาต่อเลยครับ อุ้ยไหลดอกนี้ สวย อุ๊ย โอ้โห ถ้าผักกาดมานะ ดอกเนี้ย แตกร้อยแตกล้านอยู่อะ เฮ้ย ผมว่าผมขยับเป็ดเป็นเบ็ด30เลยดีกว่า มันจะช้าเกินไปไงทุกคน มันจะช้าเกินไปนะ ไปครับ 30 ไม้เหมือนเดิม ปิดเปิดเทอร์โบใหม่ เทอร์โบโบโท เอ้ย อะไร อุ้ย ชิงฉาบ สวย เฮ้ย คิวแถวแรก นี่ไง เจ โอ้โห ผักกาด เจแถวแรก โอ้โห น้อง น่าจะมาอุ้ยตอนนี้ขึ้นพันมาแล้วนะทุกคนตอนนี้แบบไหลชิวๆขึ้นพันมาแล้วสกูตเตอร์ไม่ค่อยลงก็มาอยู่นะครับอุ้ยดอกนี้เต็มหน้า อุ้ยสวยสวยครับโอ้โหมันขาดตัวเดียวมันขาดตัวเดียวนะทุกคน เอ้ยมันต้องแตกร้อยแตกล้านแตกเป็นหมื่นดิน้องเป้าหมายเราคือ 15,000นะครับทุกคนอุ้ยอันนี้เต็มหน้าจริงเต็มหน้าจริง อุ้ยเต็มหน้าจริง อุ้ยดอกเมื่อกี้เมาเลยนะดอกเมื่อกี้เมาเลยเคเต็มหน้าทุกคนโอ้โหตองแปดด้วยเป็นไงวิเลขมงคล เลขมงคลจัดเลขมงอุ้ยเจสวยเคต่ออุ้ยดอกนี้เมาดอกนี้เมาทุกคนดอกนี้เมาเคมาอุ้ย ชิงฉาบชิงฉาบแถวแรกชิงฉาบแถวแรกขอชิงฉาบแถวแรก ผู้น้องถ้าชิงฉาบแถวแรกมานี่จับหลายจับหลายจับหลายเด้อทุกคน จับหลายเด้อเลยอะเมื่อกี้อุ้ยชิงฉาบชิงฉาบแถวสองสวยอุ้ยเค อุ้ยดอกนี้ก็เมาดอกนี้ก็เมา ดอกนี้ ดอกนี้ก็เมาดอกนี้ก็เมาอุ้ยอุ้ยเจแถวแรกน้อง โหถ้าเจมาก็สวยอยู่นะทุกคนแต่มันเคไง30ไม่เข้าผมก็มีทุนแล้วผมขออนุญาตขยับ bet ไปเลยนะทุกคน ผมว่าคนนี้มีสิทธิ์ได้น่าจะได้20,000นะครับ เจ๊คนนี้มีสิทธิ์ได้20,000ผมบอกแค่นี้เลยผมรู้สึกว่าถ้ามันมาไหลนอกมาดีขนาดนี้นะครับ ไหลนอกมาดีขนาดนี้ ไหลในก็ท้องแค่นั้นเลยทุกคนอุ๊ยอะไรอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเคโอ้โหเคมาจริงเคมาจริงอุ๊ย อะไรเอ้ยโอ้โหผมอุ๊ยผมไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วทุกคนมันมาเยอะจัดผมมองไม่ถูกเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้กำไรมาเท่าไหร่แล้ว 3,000 ตอนนี้กำไรมา 3,000 3,100 นะ เฟี้ยวเลยเฟี้ยวจ้าไหลชิวๆที่นิวยอร์กอุ๊ย โอ้โห โอ้โห10ไม่มาไม่งั้นสวยสวยนะดอกเมื่อกี้ไหลสวยมากเลยทุกคน แต่แบบเลียวจริงกับเลียวเติร์กเลียวจริงกับเลียวเติร์ก ไปต่อ สวยเนี่ยมันไหลนอกมาดีมากครับตอนตีสี่นะ ผมแบบไม่เคยเล่นเวลานี้เลยนะทุกคนเพราะแบบตีสี่ผมก็หลับกันแล้วไงตีสี่ผมก็นอนตีพุงกันแล้วอะอะไรอย่างนั้นอะ ทำไมมันไม่ค่อยเข้าฟรีเลยผมขยับ bet มาแล้วนะแต่มันไหลนอกดีนะทุกคน ลองไปหาเล่นดูได้นะครับลองไปหาเล่นดูได้ตอนตีสี่นะ คือแบบว่าพยายามจะจับเวลาไปเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามจับเวลาไปเรื่อยๆให้ทุกคนนะ แบบว่าทุกคนจะได้มี fix เวลาเล่นได้นะครับว่าเวลาไหนจะมาอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยเกมนี้ผมเสียไปแค่200นะครับผมเลยอัดเลยไงผมเสียไป200แล้วผมอัดอุ้ยดอกนี้น่าจะเข้า อุ้ยช่องเดียวยังไงช่องเดียวยังน้อง เพราะแบบว่าผมแตกปุ๊บผมเล่นได้มันไหลดีอ่ะมันมาหน้าอย่างเงี้ย ผมก็กดอัดเลยผมก็กดอัดแล้วแบบ ยังไงอะ นาทีทองอะไรเงี้ยทุกคน ตอนแรกผมกะจะเล่นยุทธผมนั่นแหละ กะจะเล่นยุทธผมแต่แบบว่าเอ้ยไหนๆก็แบบมันมาดีแล้วเว้ยก็เอายุทธที่แบบปั่นให้เล่นให้เลยดีกว่าอะไรเงี้ยโอ้โหหมาอะไรวะไหลมาเต็มหน้า2ทีอ่ะโคตรเวอร์อุ้ยเจแถวกลางน้องอุ้ยต้องเข้าแล้วแหละอู้ เซ็งเซ็งเลยทุกคน ผมว่าผมไหล bet 100ดีกว่า ทุนมาแล้ว ทุนเป็น 5,500 แล้วนะ ไหลแบบจับจ้าจับจ้าแต่ทุกคน อุ้ยชิงฉาบชิงฉาบอุ้ยชิงฉาบมันสวย อุ้ยถุงเงินถุงทองสวย โอ้โห เนี่ยมันหมาอะไรอีกแล้วมันไหลนอกมาดีมากอะทุกคน ก็ไปหาลองตามได้นะครับ ตอนตี 4นะ ถ้าใครจะเล่นตามนะ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ แปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะหากดหาตามได้นะครับ ตอนตี 4นะ มันมีหลายเกมเลยทุกคน ที่แบบว่าเกมมันจะแตกนะ ก็พยายามงมไปเรื่อยๆนะ อุ้ยถ้าประกาศมานะ เฟี้ยวเลยอะดอกนี้เต็มหน้าจาดอะแตกล่าแตกล่านะเมื่อกี้ ผมพยายามจะงมเวลาให้เรื่อยๆนะครับ จะพยายามให้ทุกคนเสียน้อยๆนะครับ หวังดีขนาดนี้ไม่รู้ ไม่ตามก็ไม่รู้จะยังไงแล้วทุกคน ไม่ตามก็แบบสึกโกเหล่ากายจัดอะ แต่บอกว่าตอนตี 4มันไม่ค่อยเข้าฟรีว่ะทุกคน ตี 4มันไม่ค่อยเข้าฟรีอะ ผมว่ามันไม่ค่อยเข้าฟรีแต่มันไหลมาดีมากเลยนะดูดิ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 ไหลมา 1,200ต่อด้วย 1,300โอ้โห 1,500โคตรจับโคตรจับจัดผมว่าผมไหล bet 100แล้วแหละ ผมจะไม่เปลี่ยน bet แล้วนะอุ้ยเจต้องแถวแรกแล้วล่ะโหน้องอุ้ยเจอุ้ยขอเจ เจมาสวยอุ้ยทุกคนดูดอกนี้ฟุบโอ้โหดอกนี้ 1,800แตกไป 2,200โอ้โหมาจ้าบมาจ้าบผมบอกเลยเดี๋ยวผมลด bet ก่อนดีกว่า ผมว่าผมลด bet ดีกว่าถ้าผมไม่ลด bet ผม รู้สึกว่าคนนี้จะแตกเกินนะเอ้ยผม เล่น80วิอะไรเนี่ย เล่น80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 ผมเล่น80ถ้าผมไม่ลด bet อ่ะ คนนี้แตกขึ้น 20,000 ได้ผมบอกให้เลยเจ๊คนนี้แบบว่าลูบเขาอ่ะนั่งลูบเขาอ่ะ feel แบบนั่งลูบเขานั่งตีพุงแล้วอ่ะ แบบว่าได้โบนัสไปไง แต่ผมบอกแล้วทุกคนใครที่แบบว่าอยากให้ผมปั่นให้นะพยายามแบบว่าติดตามช่อง YouTube ไปนะครับผมบอกเลยติดตามมาเลยกิจกรรมหน้ามันดีกว่านี้แน่นอน100 เท่าพันเท่านะครับ เดี๋ยวผมจะ แจกเครดิตแล้วกันทุกคนแค่นั้นแหละแจกเครดิตให้ผมก็บอกทุกคลิปนะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะ ได้เข้ามาดูได้เข้ามาแบบได้ยินหรือเปล่าอะไรนะได้เข้ามาฟังหรือเปล่านะ ก็พยายามอย่ากดข้ามคลิปแล้วกันนะ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนผมบอกเลยกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะเฮ้ยผมว่าผมต้องเล่น bet 100ว่ะ ไม่งั้นคนนี้โดนผมต้องเล่น bet 100ละ เดี๋ยวผมเล่นให้ไม่เกิน 15,000นะครับผมตั้งเป้าไว้แล้วนะตั้งเป้าแล้วนะว่าไม่เกิน 15,000ทุกคนนะครับ ก็ไม่เกินก็บางทีบางคนก็ไม่ถึงนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าผมปั่นให้ไม่ถึงนะทุกคน แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะผมบอกเลย ใครที่แบบเสียเยอะๆนะครับรอจังหวะนี้เลยรอจังหวะที่ผมจะแจกกิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมหน้าผมบอกเลยเด็ดแดกเอ้ยแดกอะไรวะเด็ดแค่นั้นแหละเด็ด เด็ดเด็ดจอดอ่ะคำนี้เด็ดจอด แบบเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวจัดอะทุกคนอุ้ยขึ้นมา10,000แล้ว ผมว่าผมต้องเล่น200ละ ผมว่าถ้าไม่200ผมจะไม่ทันการนะครับ เวลาแตกมันจะแบบว่าหายไงทุกคน ถ้าผมไม่รีบเล่นน่ะ เวลาแตกมันจะหายนะ เวลาแตกมันก็จะอยู่ประมาณแค่ประมาณ 10-15 นาทีอะชัวร์สุดแล้วที่ผมแบบว่า จับตาจับตูดมาดูนะทุกคน อุ๊ย ดอกนี้ 13,000 แล้วทุกคน อุ๊ย 14,000 ผมขอไหล2ไม้ 1 โอเค โอ้โห เนี่ย 15,000 พอดี 15,000 พอดี เกินนิดหน่อย เนี่ยมันจะประมาณนี้ทุกคน มันจะเกินมานิดหน่อยนะทุกคน ไม่ได้เกินแบบว่าขึ้น 10,000 20,000 นะครับ ยังไงก็วันนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วย เป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคน จะได้ผมจะได้แบบว่า มีแรงอัดคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆนะทุกคน กดติดตามแล้วพยายามดูคลิปแบบไม่ต้องเลื่อนนะครับ ผมบอกแค่นี้เลย ถ้าใครพลาดอันนี้ไปก็อย่ามาเสียดายทีหลังนะครับ ให้เครดิตนี้มันก็ไม่มีใครให้อย่างนี้นะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ